วันนี้ป้าจะนำเสนอการทาสีเจลนะคะ เล็บสั้นกุดนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ มือใหม่ ฝึกทานะคะ ทาสีเจล สำหรับเล็บจริงเล็บสั้นด้วยนะคะ บางคนแบบมีเล็บที่สั้นเนาะ ก็จะเป็นขั้นตอนการเตรียมหนังนะคะ การตัดหนัง เตรียมหน้าเล็บนะคะ ป้าก็ใช้ pusher นะคะ ใครไม่มีเครื่องเจียก็ใช้ตะไบนะคะ ตะไบช่วง cuticle ให้เขาแบบ เอาเซลล์หนังที่ตายแล้วให้ออกไปนะคะ หรือคนที่หัดใช้เครื่องเจียหรือมีเครื่องเจีย ก็ฝึกกันไปนะคะ ตามที่เรามีนะคะ สังเกตนะคะ ป้าจะใช้เครื่องเจียเนี่ย ป้าจะใช้ ดันไปที่ขอบหนังนะคะ จะไม่ค่อยแนบกับเล็บเท่าไหร่นะคะ จะไปเจียที่หนังเลยนะคะ ก็ป้องกัน หน้าเล็บเป็นรอยร่องนะคะ อันนี้ก็หลังจากเคลียร์หนัง ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการตัด ใช้น้ำยาหนังนิ่มนะคะ ตัวนี้ก็จะค่อนข้างจะทำให้หนังนิ่มค่อนข้างเร็ว นะคะ หลังจากทาเสร็จป้าก็ตัดเลยนะ ไม่ได้ทิ้งไว้นานเลยนะคะ หนังนิ่มมาก ตอนแรกๆป้าก็ใช้ไม่เป็นนะ ทาไป มันไม่เห็นนิ่ม <laughs> คือมันไม่นิ่มเพราะอะไรคะ ป้าไม่ได้แบบ เจียแบบไม่ใช่ ไม่ได้ดุนหนังให้มันขึ้นขยับขึ้นมา มันก็เหมือนกับหยิบยากจับยากนะคะ พอเราทำเป็นแล้วอะไรมันก็ง่ายไปหมดนะคะ พอเราดุนหนังขึ้นมาแล้วหนังมันก็เหมือนขยับขึ้นมาจาก เล็บ เวลาเราแงบแงบแงบลงไปเนี่ยมันก็จะ โดนหนังที่เรา เจียไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เปิดหน้าเล็บขึ้นมานะคะ ใช้กรรไกร ก็ควรที่จะ ฝึกใช้นะคะ เพราะการเตรียมหน้าเล็บที่ดีเนี่ยทำให้เรา ได้งานที่ดี เช่นเดียวกันนะคะ ใส่ใจทุกรายละเอียดงานเล็บเราจะได้ ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ตัวป้าเองก็ยังไม่ได้เก่ง ป้าก็ พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ อยากทำให้มันดีกว่านี้ไปอีกนะคะ ยังไม่คิดว่าตัวเองทำได้ดีนะคะ ก็ยังมีอะไรที่ต้องเรียนรู้ในการเตรียมหน้าเล็บ ป้าเห็นเขาทำเทคนิครัสเซียเนี่ยป้าก็อยากทำให้ได้อย่างนั้นเนาะ แต่ก็ค่อยๆเรียนรู้ไป นะคะ บางทีหนังของคนไทยอ่ะมันไม่เหมาะ ที่จะทำแบบ เพราะบางทีมันเหมือนเราไม่ได้หนังหนาอย่างนั้นเนาะตัดมาก ดุนขึ้นมามากมันก็ คือป้าก็ไม่กล้าเพราะอย่างสังเกตจากตัวเราเองมัน ถ้าลึกกว่านี้มันต้องเจ็บอะเรารู้สึกเจ็บอะมันต้องมีเลือดถ้าว่าเราฝืน ดุนขึ้นมาขนาดนั้นมันก็ต้องเลือดอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ค่อยกล้านะคะกลัวจะเลือดแต่เดี๋ยว จะค่อยๆทำไปนะคะให้มันเกิดความชำนาญนะคะแล้วก็ ทำให้มันดียิ่งขึ้นไปนี่ก็เก็บได้ เนียบรู้ใจกรรไกรมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนต้อง ฝึกนะคะฝึกทำ บ่อยๆแล้วก็เรียนรู้เทคนิควิธีการ สรรหาความรู้ได้ง่ายนะคะอันนี้ ป้าก็ บัฟความเงาออกนะคะก็ ฉีดด้วยสเปรย์เอาฝุ่นผง หนังนี่ออกนะคะ หลังจากขั้นตอนนี้ ก็ตะไบ สังเกตไหมคะทุกคนมันสั้นเข้าไปในเนื้อเลยนะคะ นี่แหละคือสาเหตุทำไมต้องมาทำคลิปแบบนี้ซึ่งป้าเองก็ยังไม่เคยทาเล็บแบบนี้นะคะแต่ไปรู้เทคนิคเขามาว่าเขาแนะนำให้เราใช้อะไรแบบไหนแต่ยังไม่เคยทำครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ พี่ๆน้องๆหนูๆนะคะ ก็จะได้เอาเป็นเทคนิคแล้วตัวป้าเองก็ได้เรียนรู้ด้วยนะคะป้ายังไม่เคยทำนะคะต้องบอกเลย แต่ว่าเราก็มีเทคนิคอื่นๆต่างๆมาเยอะแยะแต่เราได้มาเจอหน้างานจริงๆก็คือเล็บป้ามันสั้น นะคะป้าก็พยายามพักเล็บและตัดให้สั้นที่สุดก็คือให้เขายาวออกมาใหม่ ทีนี้ว่ามาเริ่มทำคลิปกลับมาแล้วเนาะหายไปเดือนเกือบ2 เดือนนะคะไปทำภารกิจมา ก็จะทำคลิปอะไรดีเอาเล็บตัวเรานี่แหละนะคะ ทำเล็บสั้นกุด แล้วก็เป็นการแนะนำวิธีการทาเล็บ เจลด้วยนะคะ อันนี้ก็เตรียม ตัวน้ำยาไล่ความชื้นกับ primer นะคะทีนี้หลังจาก primer แล้วตัวนี้ก็คือ base นะคะ base นี้ก็จะมีเทคนิคนิดนึงนะคะสำหรับป้าเนาะกระซิบเบาๆป้าก็จะใช้ชุ่มๆนิดนึงนะคะ ตักมาให้ชุ่มๆนิดนึงจะให้ช่วงโคนเขาอิ่มๆให้มันแบบ เสริมหน้าเล็บให้เขานิดนึงนะคะให้เขาแบบ มีความนูนเป็นหลังเต่านิดๆนะคะ แต่ไม่เอานูนมากเพราะว่าเล็บมันสั้นจริงๆจะดูตลกนะคะ นิ้วโป้งทีหลังนะคะป้ากลัวมันจะย้อยนะคะทำพร้อมกันเราเข้าอบมันจะไปไหลไปตะแคงนะคะเทคนิคของป้าก็คือ ทานิ้วโป้งทีหลังเลยนะคะไม่ให้งานมันงอกเนาะเราก็หย่อนแหย่เข้าไปในเครื่องอบด้วยแค่นิ้วโป้งตั้งตรงๆกันมัน ย้อยซ้ายย้อยขวานะคะเราก็ทาทีหลังสุด ทาแล้วนะคะตักบางๆนะคะรอบแรกไม่ต้องหนาเนาะ มันสั้นจริงเลยนะคะ ก็เนื้อมันจะไปกองนิดนึงนะตรงปลายไม่เป็นไรทาไปก่อนบางๆเดี๋ยวเรามาเติมให้มันสม่ำเสมอกัน ใช้พู่กันนะคะ พู่กันปลายแหลมพู่กันเพ้นเราเนี่ยเข้าซอกซ้ายขวานะคะมุมเล็กๆร่องเล็กๆแล้วก็ช่วงหน้าเล็บ ต้องเกลี่ยให้เนียนให้ปิดหน้าเล็บให้หมดนะคะเพื่อการ คงทนนะคะไม่ลอกล่อนได้ง่ายนะคะต้องปิดหน้าเล็บนะคะพู่กันอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคนะคะทุกคน มันก็คงไม่ใช่เทคนิคมั้งมันก็ควรจะต้องเป็นอย่างนี้ <laughs> ต้องเรียกว่าอะไรคะต้องเรียกว่าอะไรคะ ก็เป็นเกร็ดความรู้เนาะต้องรู้ว่าอันเนี้ยมันเป็นต้องเป็นเกร็ดความรู้แล้วว่าเราต้องรู้ว่าเราต้องใช้ พู่กันปลายเล็กๆมาเข้าซอกแล้วก็เก็บตรงหน้าเล็บนะคะ นี่ ก็เข้าซ้ายเข้าขวา นะคะ ตรงหน้าเล็บสำคัญนะคะทาไปก่อน ค่อยๆ เล็บก็น้อยนะคะ เล็บก็น้อยแล้วก็ ยังถือว่าไม่น้อยมากแปรงก็ยังต้องขยับซ้ายขวาอยู่ เข้าซอกเข้าซอยนะคะใช้พู่กันเล็กแล้วก็ปิดหน้าเล็บนะคะสังเกตให้ดีนะทุกคน เนี่ยสำคัญนะคะขั้นตอนนี้เนาะ เห็นไหมคะมันจะมีส่วนสองเล็บ นิ้วกลางกับนิ้วนางของป้าสั้นเข้าเป็นเนื้อเลยนะคะมันไม่เลยเนื้อออกมานะคะมันอยู่ข้างใน ทายากค่ะ ก็เอามาเสนอกันเนาะมาทำคลิป เล็บสั้นกุดทาไงให้มันดูดีให้มันสวย มันก็คงจะไม่สวยเท่าไหร่ถ้ามันยาวสักหน่อยมันก็สวยแต่ว่าเราจะมาบอกวิธีว่าเราจะทำยังไงนะคะ ให้มันออกมาพอจะดูได้ เพราะบางช่วงบางตอนเวลาเราเล็บเราอยู่ในช่วงพักเล็บเนี่ย หนึ่งถ้าเราไม่ทาเล็บมันบางแล้วเราก็อยากจะทาอะไรแบบ ให้มันปิดหน้าเล็บสักหน่อยนึงอะไรเงี้ย เก็บนะเก็บไอ้ที่ล้นออกมานะคะ นิ้วก้อยป้าทารอบสองไปแล้วนะคะไม่ได้กดอัดอันนี้ก็มาทารอบสองนิ้วนางเลย ตักมาแปะตรงกลางหน้าเล็บแล้วก็ดันขึ้นนะคะแล้วก็ดึงซ้ายดึงขวานะคะ ช่วงปลายพยายามเบามืออย่าหนักมือนะคะไม่งั้นเดี๋ยวสีจะไปกองที่ปลายเล็บนะคะ ปาดเบาๆแล้วก็ยกตวัดยกนะคะไม่ตวัดลงนะคะ เพราะถ้าตวัดลงสีจะไปกองกันอยู่ที่ปลายเล็บจะเป็นก้อนอยู่ข้างล่างนะคะ สังเกตนะคะ ตักมาแปะ แปะแล้วก็ปาดซ้ายปาดขวา ช่วงปลายเล็บป้าจะตวัดขึ้นเบาๆ ไม่ตวัดลงนะคะ ตวัดขึ้นเบาๆ พิ้วๆ แผ่วๆ เพื่อไม่ให้มันไปกองเป็นก้อนนะคะ อันนี้สำคัญนะคะ มือใหม่เราจะพลาดกันตรงที่ว่าทาสีแล้วเป็นก้อนเป็นกระปุกอยู่ตรง ปลายเล็บนะคะ แล้วยิ่งเล็บสั้นอย่างเงี้ย จังหวะ ยก จังหวะโยก พู่กันมันสั้น สีถ้าเราตักมามากมันก็จะไงมันต้องไปโปะกันอยู่ตรงนั้นนะคะ อันนี้ก็ถึงได้เอามาฝากนะคะ จริงๆมันเป็น สิ่งที่เราควรรู้นะคะ บางทีเราเล็บสั้น เราอยากทาเล็บ แต่จะทาไงให้มันสวยให้มันเก๋อะไรเงี้ย ป้าก็มาแนะนำกัน แปะลงไปนะคะ แปะแล้วก็โยกซ้ายโยกขวา ช่วงปลายก็ เบาๆ ตวัดเบาๆ ตวัดแบบยกนะคะ ไม่ปัดลงเนาะ แล้วก็ใช้พู่กันเล็กๆ เกลี่ยช่วยนะคะ ในช่วงขอบ มีเท่าไหร่ป้าให้หมดเนาะ ป้าอยากให้ทุกคนแบบทำแล้วสนุก พอเราทำเป็นแล้วมันสนุก นี่ สำหรับป้าแล้วหลังจากอบออกมาแล้วนะคะ ก็มาเติมนะคะ ธรรมดาไปไม่มีวิ้งวับมันก็ดูแบบนะ สำหรับป้าก็ขอนิดนึงน้อยๆ แต่ก็ต้องมี <laughs> น้อยๆ แต่ก็ต้องมีนะคะ ผู้หญิง มันต้องมีทั้งแสง มีทั้งความวิ้งวับนะ นี่ นิดๆหน่อยๆ แต่ก็ดูมีอะไรนะคะ ดีกว่าไม่มีเลยนะคะ เป็นสีแฟลตนะคะ วันนี้ป้าใช้สีแฟลตนะคะทุกคน พอหลังจากปิดไฟเป็นสีแฟลตก็จะได้อีกอารมณ์หนึ่งเลย แต่ถ้าว่า ไม่ปิดแฟลตก็จะสีก็จะตรงตามในวิดีโอตอนนี้นะคะ ใน ที่กำลังเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือสีก็จะตรงตามนี้ แต่ถ้าเปิดแฟลตก็จะอีกสีหนึ่งก็ได้2อารมณ์นะคะ สวย ทีนี้เป็นขั้นตอนการทา top coat นะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะ เทคนิคคือตักมาชุ่มๆนะคะ เราจะเสริมหลังเต่ากันอีกขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ตักมาชุ่มๆไปโปะตรงที่ช่วง ตัว U นั่นแหละค่ะ cuticle นั่นแหละเนาะ ให้เขาชุ่มๆฉ่ำๆแล้วค่อยลากตวัด นะคะ ตวัดปลายแผ่วๆนะคะ ช่วงปลายให้แผ่วนะคะ อย่ากดพู่กันลง ถ้ากดพู่กันลงมันเป็นก้อน ถ้าคนเริ่มชำนาญเราจะรู้จังหวะนะคะ ทำแบบไหนมันจะได้ผลลัพธ์ยังไงเนี่ย มันต้องผ่านการฝึกฝนผ่านการ มีประสบการณ์นะคะ อันนี้ป้าบอกหมดอะ มันสนุก สนุกตรงที่เราให้หมด แล้วเวลาคนมาชมคลิปก็คือรู้ว่าป้าให้หมดจริงๆค่ะ คือเราไม่ได้ว่าจะไปเปิดโรงเรียนสอนนะ เรามาแชร์กันนะคะ มาแชร์กันสำหรับมือใหม่ สำหรับคนที่ทำเล็บเองที่บ้านหาข้อมูลหาไอเดียอะไรเงี้ย ก็เอามาแชร์กัน นี่ทาให้มันฉ่ำๆปั๊วๆมิติจะได้แตกต่างนะคะ ถ้าเราทา top coat ฉ่ำๆเนี่ยมันจะมีความลึก การหักเหของแสงมันจะเปลี่ยนไปเลย สีจะดูเปลี่ยนไปเลย ดูฉ่ำดูวาว ดูมีมิติ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากอบแล้วก็ทาน้ำมันบำรุงหนังนะคะ เนี่ยกระปุกกระปิกนะคะ เล็บสั้นจริงๆ สั้นกุดอันนี้ไม่ผิดนะคะ สั้นกุด กุดจริงๆนะคะ ก็มาบอกกันนะคะ เทคนิคทายังไงให้ดูแบบ น่ารักนะคะ มันดูนูนออกมานิดนึง แต่ไม่นูนมาก เพราะว่ามันมีความสั้น สำหรับวันนี้ป้าก็ต้องขอฝาก กด ติดตามนะ Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตามเพื่อเวลาป้าลงคลิปวิดีโอใหม่จะได้ไม่พลาด สำหรับวันนี้ป้าต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย